อ่า
ขอโอกาสครับ เออเศรษฐีในสมัยพุทธกาลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับในสมัยนี้คือไม่ติดฝุ่นกันเลยใช่ไหมครับ
โอ้
ใช่ แล้ว
ประมาณนั้น
สงสัยอยู่ข้อนะครับทำไม ในสมัยพุทธกาลอะแลปล่อยง่ายกว่านะตอนนี้ ซึ่งเทียบกับตอนเนี้ย ยิ่งมีเท่าไหร่ยิ่งกอบโกย คือบางทีถึงขั้นแบบเดือดร้อนชาวบ้าน ปาณาติบาตก็ยอมอะครับ
อืม นะ
แต่พอตัดภาพไปคนจนกลับยิ่งยึด ยิ่งปล่อยยาก
นี่แหละพระศาสดาถึงให้ฝึกให้ทานไง เพราะให้ทานเป็นการเพื่อละความตระหนี่ เป็นเพราะเรามีความตระหนี่เราจึงมีความหวงแหน และความตระหนี่นี่มันเดินหน้าตลอดนะ เพราะตระหนี่เกิดมาจากตัณหา ตัณหาไม่มีจบตัณหาเนี่ย ให้โยมได้อะไรพอใจเดี๋ยวโยมก็อยากได้มากขึ้นมากขึ้นอีกมากขึ้นไม่มีจบเลย อืม ได้มาอันอันนี้อ่ะกะว่าจะพอละพอได้มาจริงขออีกหน่อยนะ <laughs> ขออีกหน่อย แถมตลอดเลย ให้เราสังเกตตัวเองเถอะตัณหานี่ไม่จบ นะ ถ้าตามตัณหาไปเรื่อยๆ เรียบร้อยเลย เราก็ ต้องผ่านคติห้าเนี่ยไปอย่างไม่จบเหมือนกันนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ดังนั้นพระองค์ก็เลยฝึกให้ละความตระหนี่ พอละความตระหนี่ก็มีการจำแนกแจกทาน พอจำแนกแจกทานเนี่ยนี่เขาละเราละได้แค่ส่วนรูปนะเนี่ยจำแนกทานเนี่ยแค่รูปนะ แต่ถ้าทานที่ปราณีตขึ้นไปต้องละอารมณ์ด้วยนะ โยมต้องให้ทานในอารมณ์ เช่นอภัยทาน อเวรทานอภยาปชาทานเห็นไหม เนี่ยอารมณ์แค่นี้ละได้ไหมให้ทานเขาได้ไหม โอ้ให้ไม่ได้นะ อภัยทาน เก็บไว้ก่อนเอาพยาพยาบาทไปแทนแล้วกัน <laughs> อย่างเงี้ยใช่ไหมเออ อย่างเงี้ยเราก็ต้องให้อ่ะต้องรู้จักให้อืม พระองค์บอกเป็นมหาทานชั้นเลิศด้วยนะ และทานพวกนี้มีในอะไร ก็คือศีลห้านะให้ทานชีวิตไม่มีประมาณคือศีลข้อที่หนึ่ง ไม่ต้องไปวิ่งปล่อยโคปล่อยปลาปล่อยนกโอ้โห ปล่อยทั้งร้อยปีจะได้ถึงล้านตัวไหมเนี่ย นะ แต่รักษาศีลข้อที่หนึ่งข้อเดียวพระองค์บอกว่าเป็นการให้ชีวิตอย่างไม่มีประมาณ เห็นไหมโอ้โหนับไม่ได้เลย แค่เราไม่ฆ่าสัตว์ นะ พอแล้วคุ้มแล้วอืม ให้ทานทรัพย์ไม่มีประมาณ รักษาศีลข้อที่สองไม่ขโมย แค่นั้นเองใช่ไหม เนี่ยพระองค์จึงบอกศีลห้าเป็นมหาทานชั้นเลิศ ใครอยากให้ทานดีๆเนี่ยรักษาศีลห้าเป๊ะๆเลยเนี่ย นะ แล้วการให้ทานเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์การรักษาศีลจึงเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ด้วยไง เห็นไหม เราให้ทานด้วยทรัพย์ก็ได้โภคทรัพย์ผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศ แต่เลิศกว่ารักษาศีลก็เลิศกว่าอีกอืมเห็นไหม เนี่ยมีเป็นระดับระดับไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วถ้าให้โภคทรัพย์เนี่ยก็ต้องมีอีกว่าผู้รับผู้ให้ บริสุทธิ์สองฝ่าย หรือไม่บริสุทธิ์ทั้งคู่ หรือบริสุทธิ์อย่างละฝ่าย นะ หรือผู้รับเป็นใคร สัตว์ ปุถุชนทุศีลปุถุชนมีศีลอริยะ ขึ้นไปถึงทานที่ถึงแล้วในสงฆ์อืมเห็นนะโอ้โหจำแนก ละเอียดยิบมากเลยอ่ะใช่ไหม อ่าแล้วทั้งหมดก็ยังมาถูกรวมที่การวางจิต นะ ได้อานิสงส์มากวางจิตผิดก็ยังไปนรกต่อ <laughs> หลังจากรับอานิสงส์ตรงนั้นแล้วใช่ไหม เทวดาจาตุมหาราชิกะตายไปก็ยังเป็นอาคามี ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อ ก็ต้องมาลงที่วางจิตถูกอีกคือละความตระหนี่อันเป็นมลทิน คือไม่หวงแหนให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยากอืมเนี่ย ก็ไม่ง่ายนะ นี่เรื่องทานอย่างเดียวยังโอ้โหปราณีตแบบละเอียดอ่อนใช่ไหม พระองค์จึงบอกว่า ปาริจาริยานุตตริยะนะ ในทานแบบอื่นเนี่ยมันเป็นของปุถุชนเป็นของชาวบ้าน มันไม่ได้เป็นไปเพื่อนิพพาน พระองค์ก็ให้มาทั้งชาติทั้งชีวิตแล้ว พวกเราก็ให้มาทั้งชีวิตทั้งชาติแล้ว พระองค์จึงให้เน้นว่าเอ้ยชีวิตเนี่ยที่เหลือเนี่ยต้องนิพพานนะถ้านิพพานเนี่ยปาริจาริยานุตตริยะดีกว่า คือให้ทานที่เป็นอริยะ เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน นะ เนี่ยบำรุงตถาคตหรือสาวกตถาคต บำรุงอย่างอื่นพระองค์บอกมีอยู่เราไม่ได้กล่าวว่าไม่มี นะแต่เป็นของปุถุชนเขาทำกันก็ปล่อยเข้าไป นะเรากำลังจะมุ่งมรรคผลนิพพานละนะ เชิญต่อ อืม
ผมนะครับ
อ่ามีไหมมีต่อไหม
ไม่มีนะครับก็สงสัยแค่นี้ครับ
<laughs> ไม่มีแล้ว
ก็ เออแล้วในส่วนของคนจนก็คือมัน มีตัวตัณหาใช่ไหมครับ
นั้นคนจนคนรวยเนี่ยมีเหมือนกันหมด มีความผูกพันเหมือนกันนะนะจะว่าคนจนเนี่ยอย่างพระศาสดาบอกใช่ไหม ทรัพย์ก็น้อยเมียก็ไม่สวย นะ แต่ละไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมเอออย่างเงี้ย ไม่มีอะไร ซึ่งคนมองเนี่ยโอ้ยมันน่าจะละได้นะมันไม่มีอะไรเลยแต่ก็ละไม่ได้นั่นแหละเครื่องผูกอันเหนียวแน่น อ่า
ขอบคุณครับ
นี่ธรรมะเบา
อ๋อครับ
ๆ ของใหม่
ครับ
วันนี้อย่าลืมเอาไปด้วยนะ สำหรับคนจนอยากสมปรารถนา โปรดฟังทางนี้ นะนะ อันนี้พระสูตรนี้พระศาสดาก็ตรัสไว้ อันนี้โดยเป็นพระสูตรโดยสังเขป ข้าบดี ธรรมะสี่ประการเหล่านี้ น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ แต่หาได้ยากในโลก ธรรมะสี่ประการอะไรบ้าง ขอโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เรา โดยทางธรรม สอง ขอยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมด้วยญาติและมิตรสหาย สาม ขอเราจงเป็น ขอเราจงมีชีวิตอยู่นานรักษาอายุให้ยั่งยืน สี่ เมื่อตายแล้วขอเราจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้าบดี ธรรมะสี่ประการเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมะสี่ประการ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลกเหล่านั้น ธรรมะสี่ประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศรัทธาสัมปทา สอง ความถึงพร้อมด้วยศีล ศีลสัมปทา สาม ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค จาคะสัมปทา สี่ ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ปัญญาสัมปทา นะ อันนี้คือธรรมสี่ประการที่จะให้ได้ ธรรมสี่ประการเหมือนกันที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก นะ โภคทรัพย์จะเกิดแก่เราโดยธรรมโภคทรัพย์ จะเกิดขึ้นแก่เราเนี่ยมันก็มีทั้งโดยธรรมและไม่ใช่โดยธรรม แต่อันนี้จะเกิดโดยธรรม นะ ยศก็จะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมด้วยมิตรสหายด้วย บางคนมียศแต่ไม่มีมิตรสหาย อืม นะ เราจะได้หมด ได้ยศด้วยพร้อมทั้งมิตรสหาย นะ ขอเราจงมีชีวิตยืนนาน ถ้าเรา เฟื่องฟูด้วยยศโภคทรัพย์แต่อายุสั้น แหมเสพยังไม่ทั่วถึงเลย ไปซะแล้วใช่ไหม <coughs> อายุต้องยืนด้วย นะ ตายแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ หมด อายุขัยไปแล้วก็ได้เข้าสุคติโลกสวรรค์ก็ยังดี เห็นไหม สี่ข้อเนี้ยน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ ต้องสร้างอะไรสร้างสี่ประการ ศรัทธาศีลจาคะปัญญา นะ อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยจะมีเพิ่มสุตตะไปอีกหนึ่งอัน ศรัทธาศีลแล้วก็สุตตะแทรกกลางจาคะแล้วก็ปัญญา อันนี้ก็เหตุสมปรารถนาอีกเช่นกัน นะ สมัยก่อนเวลาเราจะต้องการความปรารถนาให้สมปรารถนา นะนอกจากเราขยันในการงานอาชีพแล้วใช่ไหม อ่าอย่างเวลา เราจะถ่ายหนังเราก็นอกจากทุกคนจะต้องซ้อมดารงดาราอะไรก็ต้องบวงสรวง บ่น นะ ก็ไม่ต้องละ อ่ามาสร้างเหตุปัจจัยสี่ประการนี้แทน เราจะสอบเข้าที่ไหน นอกจากเราเตรียมตัวกันดีเต็มที่แล้วก็ไม่พอเราก็ต้องบ่นแถมกันพลาดเผื่อเหนียวเอาไว้อ่าใช่ไหม เราก็ไม่ต้องละ เราก็โยนทิ้งไป นะ เราออกรถมานะเมาก็ไม่เมาแล้ว ไม่ดื่มเหล้า อ่าง่วงก็ไม่ขับแล้ว แต่ก็ยังกลัวพลาดเจิมซะหน่อยนะ อย่างนี้ เราก็ไม่ต้องเจิมนะรถก็ไม่เลอะอ่า อย่างเงี้ยนะ <laughs> ใช่ไหม นี่ถ้าเรามีความฉลาดในธรรมะของอริยะ นะ ได้เห็นอริยะ ฉลาดในธรรมอริยะ ได้ฝึกในธรรมอริยะ ได้เห็นสัพบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัพบุรุษได้ฝึกในธรรมของสัพบุรุษ เราก็จะได้สิ่งเหล่านี้กลับไป <coughs> ศรัทธาสัมปทาชี้ไปที่ใครชี้ไปที่ตถาคต แปลกไหม ศรัทธาสัมปทาชี้ไปที่เชื่อการตรัสรู้ตถาคตอย่างเดียวเท่านั้นอ่าในมุมนี้นะในพระสูตรนี้นะเฉพาะในพระสูตรนี้ อ่า เพราะการเชื่อการตรัสรู้ตถาคตจะทำให้เชื่อคำสอนตถาคต และจะทำให้รู้ว่าพระธรรมนั้นต้องออกจากปากตถาคต นะและจะ ศรัทธาและเชื่อพระสงฆ์แบบถูกต้อง ว่าสงฆ์สาวกนั้นนั้นต้องปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่ตถาคตได้บัญญัติ อย่างนี้ เชื่อตถาคต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวถูกตามมาหมดเลย ดังนั้นการ ศรัทธาสัมปทาการเชื่อตถาคตต้องมาก่อนอันดับแรก นะดังนั้นข้อแรกต้องมีก่อน ข้ออื่นเนี่ย <coughs> ศีลจาคะปัญญาต่างๆเนี่ยถ้าเว้นการบังเกิดขึ้นของตถาคตแล้วเนี่ย มันจะไม่มีเลย มันจะไม่เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานเลยมันจะไม่ใช่สัจจะไม่ใช่ความจริง ศีลก็ไม่ใช่ศีลที่เป็นความจริง ที่เป็นไปเพื่อความเจริญเพื่อสมาธิเพื่อความเป็นอริยะจะไม่ได้ นะ ดังนั้นศีลจาคะปัญญาเนี่ยมันเกิดมาจากศรัทธาตัวแรกก่อนเลย นะ วันนี้ก็เลยแจกหนังสือเรื่องทาน อ่า นี่เราก็แจกหนังสือเรื่องทาน <coughs> โยมให้ทานมาทั้งชีวิตแล้วให้ถูกต้องอย่าง ให้ถูกอย่าง นะถ้ายังไม่ถูกเอาไปอ่านนะ เอาไปอ่านก่อนว่าให้ทานถูกต้องเนี่ยเป็นยังไง ให้ทานแล้วได้นิพพานเนี่ยทำยังไง อ่าใช่ไหม และทานน่ะก็ไม่ใช่ว่ากับบรรพชิตเท่านั้นนะ โยมให้ทานกับ สัตว์กับอะไรต่ออะไรเนี่ย ต้องวางจิตถูกต้องหมดน่ะ ให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไป ให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้ นะให้เพราะรักให้เพราะโกรธก็ตามให้เพราะนั่นโน่นนี่ นะ เหตุในการให้ทานมีหลายอย่างหลายแบบ วางจิตให้ถูกอย่างเดียว ถ้าวางจิตถูกไปนิพพานได้ นะความตระหนี่จะหมดไป นะ แง่มุมการให้ทานที่เป็นไปเพื่อนิพพานเนี่ย มีขึ้นไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีการบังเกิดขึ้นของตถาคต ดังนั้นเป็นธรรมดาเลยเมื่อโยมอ่านเรื่องทานแล้วพระองค์ให้ละความตระหนี่โยมก็จะงงว่าแล้วละยังไงวะ อ่า ไม่เคยเจอมาทั้งชีวิต โยมก็ต้องอ่านไปเรื่อยๆค่อยๆพิจารณาแล้วก็เชื่อมโยงพระสูตรอื่นๆว่าตระหนี่มันเกิดจากอะไรอ๋อจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ตระหนี่แล้วมันจะมีอาการยังไง มีอาการหวงกั้นพอหวงแล้วมีอะไรเกิดต่อมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจะเกิดขึ้น ใช่ไหม นี่เราก็หยิบมาใคร่ครวญแล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อ ละความตระหนี่มันเป็นยังไง ก็คือไม่หวง นะพระองค์ก็มีการขยายความในพระสูตรอื่นๆให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก นะ ความต่างกันของผู้ให้กับผู้ไม่ให้ ส่งผลไหมสุมาณาก็ถามพระศาสดา พระศาสดาบอกส่งผล ส่งผลแม้กับ เทวดา ส่งผลแม้ไปเกิดในมนุษย์ ส่งผลแม้กับการเป็นบรรพชิต นักบวช นะ แต่ถึงวิมุตติแล้วไม่ส่งแล้ว เสมอกันหมด นะ เทวดาผู้ให้ย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้ นะ ยศศักดิ์อะไรทุกอย่างเหนือกว่าหมด นะมนุษย์ผู้เคยให้ย่อมข่มมนุษย์ผู้ไม่เคยให้ ด้วยยศศักดิ์สารพัดอย่างที่มากกว่า นะ ดีกว่าหมดบรรพชิตก็เช่นเดียวกัน ส่งผลหมดเลย นะดังนั้นผู้ให้กับผู้ไม่ให้มีความต่างกัน พระองค์ผู้มีมหากรรมวิภังค์ ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียด นะ และถ้าเราต้องการนิพพานวางจิตถูกต้องเท่านั้นเอง ง่ายที่สุดเลย ทุกครั้งที่มีการให้การเสียสละการแบ่งปัน วางจิตให้ถูก นะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นธรรมะพื้นฐานเบาๆแล้วได้ความเป็นโสดาบันด้วย โยมละความตระหนี่เป็นมลทินบวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว บุคคลนี้เป็นโสดาบันเป็นทานที่เป็นพระสูตรที่ให้ไว้กับช่างไม้ เห็นไหม ช่างไม้ชาวบ้านธรรมดา อาจจะศีลยังไม่บริบูรณ์อะไรเท่าไหร่ จะบอกให้เขารักษาศีลอาจจะยากนิดหนึ่ง ก็ เขาคงจะพอมีแบ่งปันก็ ให้พระองค์ก็ให้ธรรมะในเรื่องทาน แล้วบวกกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเชื่อตถาคตนะ อืม นี่ใช่เชื่อตถาคต ระวังพระสูตรที่มักจะมีคน บอกว่าพระพุทธเจ้าบอกไม่ให้เชื่อพระพุทธเจ้า นะ คำนี้มันมีอยู่ แต่มันเป็นหัวข้อ ที่เป็นคำแต่งใหม่เขียนขึ้น นะ ซึ่งเป็นการสรุปเนื้อหา ซึ่งเนื้อหาก็ไม่ได้ ไม่ได้ระบุอย่างนั้น นะ เนื้อหาเนี่ยระบุถึง พระสารีบุตรเนี่ยได้ธรรมะแล้ว แล้วพระพุทธเจ้าถึงถามสารีบุตร ว่าอันเนี้ยเธอต้องเชื่อพระพุทธเจ้าไหม บอกอ๋อไม่ต้องเชื่อเพราะว่าข้าพระองค์เนี่ยรู้เองเห็นเอง แต่ก่อนจะมาได้ธรรมะเนี่ยต้องเชื่อหรือเปล่า มันต้องผ่านการเชื่อมาแล้ว มันมาเล่นเอาคำเนี้ยแล้วมา มายกเป็นหัวข้อเป็นประเด็นซึ่งพระสารีบุตรไม่ได้พูดอย่างนี้โดยตรง นะอย่างเงี้ย ดังนั้นเวลาโยม อ่านพระไตรปิฎกไปอ่านเองหรือไปฟังเข้ามาเนี่ย ช่วยตรวจสอบด้วยนะดีๆอีกทีหนึ่ง ดังนั้นการมีจาคะเนี่ย อีกแง่มุมหนึ่ง อย่าไปเกิดความรู้สึกว่าฉันให้เธอรับ น่า ไปอ่านซะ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  ถ้าเกิดความรู้สึกนี้เป็นมานะขึ้นมาเลยนะเห็นไหม อ่า เขาให้เพราะเขาต้องการบุญ นะต้องการละความตระหนี่ นะอ่า อันเป็นมลทิน อย่าไปเกิดความรู้สึกว่าฉันให้เธอรับ ปุ๊บมานะเกิดขึ้น พอฉันให้เธอรับแล้ว เธอไม่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฉันจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ่ะมันมีฉันมีเธอมีนั่นมีโน่นนี่ขึ้นมาทันทีเลยมีอะไรตามมาอีกเยอะแยะเลย อ่าเศร้าหมองเป็นทานที่เศร้าหมองละ อืม อาตมาก็เลยเลยเลยนึกง่ายๆ เวลาโยมโยมให้ทานกับขอทานโยมเคยไปทวงขอทานไหม อ่าไม่ทวง <laughs> เราไม่เคยทวงขอทาน ให้ไปแล้วกัลยาณวัตรของปริพาชกงอกงาม หรือกัลยาณวัตรของพระผู้มีพระภาคงอกงาม พระสัทธรรมตั้งมั่นหรือพระสัทธรรม เสื่อมสูญ นะ โยมก็พิจารณาอีกชั้นหนึ่ง โยมได้อานิสงส์แต่ผลกระทบเกิดมามากมายเลย นะ ไม่รู้ว่าเราเห็นแก่ตัวอานิสงส์เราหรือเปล่า แต่จริงๆถ้า ได้สองอย่างเรากลับอานิสงส์มากกว่าไม่รู้กี่เท่า ใช่ไหมอ่า ได้เหนือกว่าแบบมากมายเลย อย่างโยมให้ ให้ทานกับบุคคลภายนอกผู้ปราศจากกามแสนโกฏเท่า แต่ให้กับอริยะนับประมาณไม่ได้ เห็นไหม อ่า ทำเพราะว่าไม่ ไม่เห็นสัพบุรุษ ไม่ได้ฟังไม่ฉลาดใช่ไหม อ่าไม่ได้ฝึกในธรรมะของสัพบุรุษ นี่ ความเห็นมันก็ไปอีกทางหนึ่ง นะ การบำรุงในโลกนี้มีมากมายเลย แต่การจะมาบำรุงตถาคตหรือสาวกตถาคตเนี่ย โยมเทียบเปอร์เซ็นต์การบำรุงในโลกนี้ น้อยมาก ที่ว่าโยมบำรุงบำรุงกันเนี่ยยังเป็นเศษเสี้ยวของการบำรุงในโลก จริงไหม อ่า โยมบำรุงเรื่องต่างๆในโลกเนี่ยเทียบเปอร์เซ็นต์กับบำรุงตถาคตหรือสาวกตถาคตเนี่ยแทบไม่ได้เลย แล้วความรู้สึกเราจะ มีความรู้สึกตระหนี่ กับการให้แล้วไม่ดีไม่มีผลอะไรขึ้นมา โยมให้เงินแล้วโยมได้ออกทีวีโยมเอาแต่ถ้าโยมให้เงินแล้วไม่เฮ้ยไม่มีอะไรเลยอะ โยมจะรู้สึกตระหนี่ขึ้นมาทันทีเลย จริงไหม เนี่ย เพราะมันไม่ได้อะไรไง ใช่ไหม หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม มองแล้วเหมือนกับว่า มันจะคิดออกแต่แต่มันคิดไม่ออกนะ มันแฝงอยู่ในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย ใช่ไหม นั่นก็คือหวังผลในทานนั่นเองอ่ะ ผูกพันในผลนั่นเองอ่ะ นะทานแล้วจะนั่นอาตมาถึงเปรียบเทียบกับขอทานไง ว่าโยมให้กับขอทานโยมไปตั้งข้อแม้กับขอทานไหม นะขอทานนะอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้ฉันเอาเงินคืนนะ อ่าเห็นไหม โยมจะไม่มีข้อแม้กับขอทาน ไม่ตั้งเงื่อนไขกับขอทาน ขอทานไปกินเหล้าโยมก็ไม่ทวงเงินกับขอทานใช่ไหม อ่า มันเป็นการสละแบบว่าโยมไม่ใยดีวางละความตนีแต่ก็ไม่ใช่ว่า ถ้าโยมให้ในแบบว่า ไม่เห็นผลที่จะพึงมาถึงแล้วให้ก็เป็นอสัพบุรุษอีกเหมือนกัน แม้แต่จะให้กับขอทานโยมก็ต้องเล็งเห็นผลคือการละความตระหนี่ นะให้กษัตริย์ก็ต้องละความตระหนี่ นะ อย่างนี้ต่างหากใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราเอ้ยไม่อะไรเลยอะไรก็ไม่อะไรไม่ไม่รู้ว่าโยนโยนมันทิ้งทิ้งไป อย่างนี้นี่ก็ไม่ใช่อีกก็ผิดอีก ใช่ไหมอืม นะเนี่ยความแยบคาย ในการให้ทานแล้วไปมรรคผลนิพพานได้ด้วย นะ หรือว่าโยมยังไม่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โยมมีละความตนีอย่างเดียว โยมเกิดสองขยัก ขยักแรกคือพรหมกายิกา อายุหนึ่งกัป หลังจากตายจากพรหมกายิกา อนาคามี เกิดอีกหนึ่งคราวหลังจากตายอนาคามีก็ปรินิพพาน เห็นนะ เนี่ยอานิสงส์นะ ก็ง่ายๆ นะ ไม่มีอะไรยากแต่ในความง่ายเนี่ยคุณธรรมอย่างอื่นโยมน้อย เมื่อคุณธรรมอย่างอื่นโยมน้อยเนี่ย โยมจึงนานที่จะปรินิพพานไง เพราะเวลาโยมไปเกิดเป็นพรหมกายิกาโยมยังไม่ได้อริยะนะ อ่า แต่จะไปได้อริยะตอนสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว นะถึงจะได้ เห็นนะ โยมก็รอไปกัปหนึ่ง เพราะคุณธรรมโยมน้อยไงโยมแค่มีการละความตระหนี่เป็นมลทิน นั้นโยมก็เพื่อให้มันเร็วขึ้นโยมมีศีล มีสมาธิมีสุตตะมีปัญญาเห็นอริยสัจการเกิดดับไปด้วยเข้าใจไหมเนี่ยเสริมกันอย่างนี้ เกรงว่าจะล้น นะ เอาพอดีพอดี เพราะอาตมาเชื่อว่าโยมเนี่ยไม่อิ่มไม่พอในกุศลธรรมทั้งหลาย
โอ้โห
นะ
ขึ้นเลยอาจารย์
นะ
อ่ากับ
อยู่ถึงเย็นก็คงจะอยู่ได้
กับ ขออนุญาตเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งในการกล่าว ปวารณาเป็นอุบาสกอุบาสิกานะครับขอทุกท่านเปล่งเสียงพร้อมผลตามศรัทธานะครับพระอาจารย์จะได้เป็นสักขีพยานกับพวกเรานะครับตั้งใจนะครับรวมใจไว้เป็นหนึ่งครับ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยคิดว่าคนมีจักษุ จักเห็นรูปดังนี้ ฉันใด พระโคดมผู้เจริญ ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย ฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดมผู้เจริญ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระโคดมผู้เจริญจงทรงจำข้าพเจ้าว่า เป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สาธุ อนุโมทนากับพวกเราทุกคนด้วยนะ ได้ประกาศตนเป็น อุบาสกอุบาสิกาในธรรมวินัยที่ตถาคตได้ตรัสไว้ดีแล้วนะ และพระองค์ก็ให้ใช้ ธรรมวินัยนี่แหละเป็นศาสดาแทนต่อไปนะ ในโอกาสปีใหม่นี้ก็ ขอ ให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยนะ ได้ ประสบกับความสำเร็จสมปรารถนานะ ตามที่ได้ตั้งใจ นะเพราะการสร้างเหตุ แห่งการสมปรารถนาทั้งสี่ประการและทั้งห้าประการนะ ดังที่ได้บอกไว้ นะแล้วก็ ขอให้พวกเราเป็น อุบาสกอุบาสิการัตนะ นะ ไม่เป็นอุบาสกจันทานนะ ให้เป็นอุบาสกรัตนะ ซึ่งจะยังพระสัทธรรมให้ตั้งมั่น จะยังตัวเองให้ เข้าถึงฝั่งแห่งพระนิพพานนะ ก็ขอให้ เหตุปัจจัยต่างๆที่เราได้ทำอันมีการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ และการมากระทำกิจด้วยการฟังด้วยความเป็นภูสูตรด้วยการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเรา ได้รับอานิสงส์นะอเนกประการตามที่ พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้นะ การไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม นะ การได้มาซึ่งโภคะโดยความเป็นธรรม นะ การได้มาซึ่งยศเฟื่องฟูพร้อมทั้งมิตรสหายนะการเป็นผู้มีอายุยืนนาน นะ และก็ให้พวกเรา ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ